สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสองดาราพูนพันธ์กับเรวดี ทั้งสองแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องสันติวีณาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่ง พูนพันธ์ รังควร รับบทเป็นสันติ สอง เรวดี ศิริวิไล รับบทเป็นวีณา สันติวีณาเป็นภาพยนตร์ไทยสีเสียง สามสิบห้า มม.เสียงจริงขณะถ่ายทำเรื่องแรกของไทย และชนะการประกวด สาม รางวัลโลกภาคเอเชีย สร้างโดยหนุมานภาพยนตร์เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด